สวัสดีค่ะ ผู้ชมทางบ้านค่ะ คลิปนี้นะคะแลนแลนพาเที่ยวจะพาผู้ชมทางบ้าน มาดูไม้ที่แลนแลนพาเที่ยวสะสมเอาไว้นะคะ มีได้หนึ่งตู้แล้วค่ะ ได้หนึ่งตู้แล้วบอนสีที่สะสมเอาไว้ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันพร้อมที่จะจำหน่ายให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ อยู่ที่ว่า เอฟ ซี ทางบ้านท่านใดสนใจไม้ของแลนแลนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นก็เริ่มสะสมเช่นเดียวกันค่ะ จะมีเศรษฐีเงินหนา โชคเก้าชั้น ด่าง อันนี้ตั้งใจว่าจะเก็บเป็นแม่พันธุ์ค่ะ แล้วก็ไม้แบล็ค แล้วก็ไม้แปลก แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้น ใบเขียวๆแบบนี้ ต้นนี้ด่างสวยเห็นไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีเปราะด้วยนะ มีเปราะด้วย เปราะนี่ก็เริ่ม เริ่ม ผสมแล้วค่ะ ผสมแล้ว แล้วก็ติดแล้วด้วย เขาป่องๆอยู่ เดี๋ยวพร้อมที่จะแตกเม็ดออกมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือเศรษฐีเงินหนานะ เศรษฐีเงินหนา อันนี้ก็พร้อมยกยอดเช่นเดียวกันค่ะ นี่ นี่ค่ะ เตรียมตั้งเป็นแม่พันธุ์นะคะ โชคเก้าชั้น สวยน้อยหน่อย แต่ก็สวยนะ สวยอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ด่างสีชมพูมาเลย ดู ดูต้นนี้ดำปีเลย เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันค่ะ มาดูบอนสีกันค่ะ ด้านนี้ค่ะ เป็นไม้ที่เราสะสมไว้ สะสมได้หนึ่งตู้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม้ในนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อนะคะ จะเป็นลูกไม้ซะมากกว่า
จะพาไปเที่ยวทุกที่สำราญเปรมปรีของดี
อันนี้คือศึกษาศาสตร์
เมืองไทย
องค์หญิงอนัญญาพนาวัน
พาไปเที่ยวชม
อันนี้เหลืองอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย เป็นลูกไม้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ส่วนต้นนี้ชื่อเหลืองราชาค่ะ สองต้นนี้ก็คือสิริมงคลดีค่ะ ต้นนี้พัทยา แล้วส่วนนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ นี่ก็ดารานพรัตน์
ไหว้พระงานประเพณี
ตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้
โบราณนานมาศิลปะไม่เคยมองข้ามวัฒนธรรมชวนให้
นี่เป็นลูกไม้ นี่ก็เป็นลูกไม้เช่นเดียวกัน ลูกไม้ ลูกไม้ ส่วนนี้เนตรนารี
ยานภูเขาเรือกสวนนาไร
อันนี้บอนใบไผ่
ที่สำราญเปรมปรี
โอ้จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เสน่ห์มนต์ครั้งเมืองไทยเสน่ห์มนต์ครั้งเมืองไทย
อันนี้บอนใบไผ่นี่มีชื่ออยู่นะคะ อ๋อ นี่ไง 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 นี่ไงค่ะ มีชื่ออยู่ เป็นลูกไม้ เป็นใบไผ่ป้าย ส่วนนี่ นี่ตู้เรามันตากแดดเกินไหมคะ ไม้ใบมันจะไม่ไหม้ มันโดนแดดเกิน อันนี้คือ อะไรนะ <laughs> นึกชื่อบอนนี่ปวดหัวจริงๆเลย เวลานึกไม่ออกเนี่ย ต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้คือ ราศีพฤษภค่ะ มณีล้อมเพชร เนตรนารี ส่วนต้นนี้เสือมเหสวน อันนี้ อันนี้มีชื่อนะคะ อันนี้คือเวทมหาวัน เวทมหาวัน ส่วนต้นนี้คือ ดวงอัมพร นี่ก็ดารานพรัตน์อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ ส่วนต้นนี้เห็นไหมคะ โอ้ย ความสวยโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ความสวยมาแล้ว ใบสีเหลืองๆเลย สีเลิกงามค่ะต้นนี้ ตรงนี้จะเป็นของขวัญ ของขวัญเราก็จะมีอยู่สามต้น ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ย ต้นนี้ชื่ออะไรคะ อันนี้ลูกไม้นะเนี่ย ลูกไม้ ต้นนี้คือเทพนาคา ต้นนี้ก็ลูกไม้ ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้ อันนี้มีชื่อนะคะ ต้นต้นนี้คือบอนกาบตรีชฎา อันนี้ก็คือ อันนี้คือ อ่า เทราปตี ส่วนนี้ค่ะ นี่คือ อ่า อะไรนะ โอ้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วต้นนี้ ต้นนี้มีชื่อนะคะ ต้นนี้มีชื่อ ต้นนี้ก็มีชื่อนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้ นี่ลูกไม้ค่ะ ส่วนนี้ลูกไม้ค่ะ อันนี้เศรษฐีเงินล้านค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นบอนมีชื่อค่ะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้เนี่ย อุ๊ยตายแล้ว ต้นนี้ก็ลูกไม้ค่ะ นี่ลูกไม้ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้คือเมืองนครชุมค่ะ ต้นนี้ได้มาจากสวนน้องบอนไซเขาแล้งนะคะ ให้ให้เมืองนครชุมมาค่ะ ส่วนต้นนี้วันเสาร์ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ วันนั้นเราไปทำคลิปนะคะ ไปทำคลิปที่สวนบอนไซเขาแรงนะคะ น้องเขาให้ไม้เรามาเยอะมากเลยค่ะ ให้มาเยอะจริงๆ ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยอะ เนี่ยต้นนี้ก็ใช่ค่ะ น้องเขาให้มาบอนดำเนี่ย บอนดำเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ ต้นนี้ก็ใช่ค่ะ ต้นนี้ก็ใช่ น้องเขาให้มา อันนี้ ต้นนี้เหมือนพญามน แต่ไม่ใช่พญามนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้เนี่ย ต้นนี้ก็ลูกไม้ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้จากสวน รู้สึกว่าจะเป็นสวนจานันให้มา ส่วนนี้ก็คือ ดารานพรัตน์ไม่ป้ายก็คือเป็นทิพวารีนะคะ ตรงนี้ ทิพวารี ส่วนต้นนี้สวยมาก อันนี้ก็เป็นลูกไม้ นี่ดูค่ะดู เนี่ยน้องเขาให้เรายังไม่ได้ลงกระถางเลยนะคะ ได้มาจากสวนบอนไซเขาแล้งค่ะ ให้มาเนี่ย ตรงเนี้ยทั้งถาดเลยนะคะ ยังไม่ได้ลงกระถางค่ะ ไม่มีตู้ใส่ค่ะ ไม่มีตู้ใส่ เพราะฉะนั้นเราจะย้ายไม้ทั้งหมดไปที่ไปที่ไปไว้ที่สวนน้องวิกนะคะ ไปสวนน้องวิก แต่เมื่อก่อนๆค่ะ ที่ที่แลนได้ไม้มานะ แม่ของน้องวิกก็ก็จะรับซื้อไม้ของของแลนไปหมดเลย แต่ตอนนั้นอะไม้มันเป็นราคาอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเราก็จำหน่ายให้น้องเขาราคาเบาๆนะคะ ให้แม่น้องวิกไปราคาเบาๆ ไม้จะมาแพงขนาดไหนเราก็ให้จะเราก็จะให้ไปราคาเบาๆ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ให้ไม้น้องวิกละ เราจะไปอาศัยที่น้องวิก ไปอาศัยที่น้องวิกเอ่อตั้งตู้บอน เพราะว่าเราไม่มีที่ค่ะ ไม่มีที่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีไม้จำหน่ายนะ เอฟ ซี ทางบ้านเพื่อนๆทางบ้าน รออุดหนุน รออุดหนุนด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะแลนจะมีไม้จำหน่ายแล้ว อันนี้บอนกาบต้นนี้ หลวงปู่สิทธิ์ต้นนี้คือหลวงปู่สิทธิ์ค่ะ น้องเขาให้ไม้มาเยอะมากเลยอ่ะ แล้วอีกอย่างอ่ะ เราเป็นคนที่จำชื่อไม้ไม่เก่งนะคะ จริงๆแล้วแลนแลนออกสวนออก ออกบ่อยมาก เจอไม้วันหนึ่งอ่ะ เอาเป็นว่าเยอะมากเลย แล้วก็จะจำจะจำชื่อไม้ไม่ได้ เพราะเราเจอเจอเยอะมาก แล้วก็ไม้บางต้น หน้าไม้ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เราก็สับสนไปหมด ต้นนี้เป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้ แต่หน้าตาเขาคล้ายๆ คล้ายๆไม้มีชื่อ แต่จริงๆแล้วเป็นลูกไม้ อันนี้ก็คือร้านค้า ร้านค้าที่เอ่อที่อะไรนะ ที่วัดม่วง ที่วัดม่วงให้มา ร้านค้าให้มาค่ะต้นนี้ ถูกใจ เพราะว่าเขาเป็นไม้ เป็นไม้โชว์กระดูกสวยๆ นี่ต้นนี้ดูสิ แตกหน่อออกมาเยอะเลย อันนี้สวนสวนครูสุ สวนอาจารย์สุให้มา ไม่รู้อาจารย์ปักชื่อให้หรือเปล่า ไม่รู้แลนแลนจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ ดูเมืองนครชุมต้นนี้ ที่ชอบ เสาบ้านใหม่ เริ่มจะสวยแล้วเห็นไหมคะ ดูความงามของไม้แต่ละต้น ดูค่ะ ดู โอ้ยหลงไหล นี่คือลูกไม้นะคะ ลูกไม้บางต้นหน้ายังไม่เปิดมาเลยนะคะ ก็ไม้ใบกลมบ้าง ใบไทยบ้าง อันนี้นี่เริ่มมาแล้ว เริ่มเห็นความสวยแล้ว นี่ ด่างมา นี่ดูสิ นี่ดูสิต้นเล็กๆต้นเล็กๆก็ความสวยมาแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหม มีอยู่ตู้เดียวนี่แหละค่ะตอนเนี้ย เพราะก่อนหน้านั้นก็คือ จะให้สวนน้องวิกไปหมดเลย แต่ตอนนี้เราเก็บไม้เริ่มเก็บไม้ได้หนึ่งตู้แล้ว ตู้นี้ก็น่าจะมีประมาณ ร้อยกว่าต้นนะคะ ประมาณร้อยกว่าต้น เพราะว่าตรงนั้นยังไม่ลงกระถาง นั้นยังไม่ลงกระถาง เอฟ ซี ทางบ้านรอ เอฟ บอลแลนแลนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า จะจำหน่ายกันยังไง จำหน่ายเมื่อไหร่ ก็คงอีกเร็วๆนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม้ที่มองเห็นอยู่เนี่ย พร้อมจำหน่ายหมดเลยนะคะ พร้อมจำหน่ายหมดเลย จริงๆแล้วก็อยากฝากเบอร์ไว้ แต่เอาจริงๆนะคะ ถ้าจำหน่ายจริงๆเนี่ย แลนแลนทำไม่เป็นนะคะ แพ็คไม่เป็น และแล้วอยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วย เพราะฉะนั้นถ้าถ้า เอฟ ซี ทางบ้านน่ะอยากอยากจะได้บอลแลนแลนก็คือมีวิธีเดียว ไปตามงานเราจะนัดรับกันหรือว่าหรือว่าถ้าสั่งหลายต้นนะ เดี๋ยวแลนส่งวิ่งไปส่งให้ถึงบ้านเลย ถือโอกาสไปเที่ยวบ้าน เอฟ ซี ด้วย จะวิ่งไปส่งให้ถึงบ้านเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูว่า เอฟ ซี จะสั่งไม้กี่ต้น เดี๋ยว เดี๋ยวแลนจะทำตู้เพิ่มอีกตู้หนึ่งจะจะเอาไม้ที่อยู่ในถังตรงนั้นน่ะ ลง ลงตู้ แล้วก็มาดูกัน แล้วก็จะมาจำหน่ายไม้กัน ตอนนี้ก็ก็อยากจะจำหน่ายนะคะ อยากจะจำหน่าย ไม่มีเวลาแพ็คเอางี้ดีกว่า ถ้าให้แพ็คจริงๆ ถ้าให้ส่งจริงๆ มันมันมันไม่ได้ค่ะ อย่างเราอย่างเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราออกไปข้างนอก เราไปถ่ายคลิปใช่ไหมคะ ไปถ่ายคลิป กลับมาเนี่ยต้องมานั่งตัดต่อ เวลาที่นั่งตัดต่อวิดีโอนะคะ ใช้เวลานานกว่าตอนไปไปถ่ายอีกค่ะ แต่ละคลิปนะใช้เวลาตัดต่อเนี่ยสามชั่วโมงค่ะ บอกเลย ถ้าใครไม่ไม่ทำ YouTube นะ ไม่รู้หรอก แต่แต่ถ้าทำการท่องเที่ยวทั่วๆไปก็ตัดต่อไม่ยาก ตัดต่อไม่ยาก แต่ทำอย่างแลนๆเนี่ยตัดต่อยาก ตัดต่อยากเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราต้องมาใส่ตัวตัวหนังสือราคา ตัวเลขราคา แล้วก็ตัวหนังสือชื่อบอน มันช้าตรงนี้ค่ะ มันช้าตรงนี้ กว่าจะ กว่าจะแบบเซฟได้แต่ละแต่ละคำเนี่ย ในแอปตัดต่อมันค่อนข้างที่จะช้า เราเขียนไปสองร้อยบาทอย่างเงี้ย กดเลข กดเลขเสร็จ ก็ต้องไปกดเครื่องหมายถูก ก็ต้องไปกดเซฟ ต้องไปกด กดสามขั้นตอนค่ะ มันถึงจะมาลงให้เราโชว์หน้า ให้ผู้ชมทางบ้านชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเลย แค่แค่ใส่คำว่าสองร้อยบาทคำเดียวเนี่ย ใช้เวลา ใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีได้ค่ะ หก เพอเพอเกินนะ เกือบ เกือบนาทีอ่ะ เกือบนาที แต่แต่ละตัวเลขเนี่ย มันก็เลยใช้เวลานานตรงนี้ค่ะ ตัวอักษรทุกตัวที่กดลงไปในนั้นใช้เวลาหมดเลย ที่ที่เราเห็นโชว์อยู่หน้าจอเนี่ย รวมทั้งเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทรที่เราแปะลงไปเนี่ย กว่าจะแปะลงไปได้ กว่าจะแปะสำเร็จใช้เวลาเกือบนาที มันกินเวลาตั้งหลายวินาทีค่ะ ทีนี้พอรวมๆกันเนี่ย นั่งตัดต่อแต่ละคลิปเนี่ย เกือบสามชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าอะไรๆไปเดินเที่ยว เดินเที่ยวเดิน ถ้างานประกวดก็ ก็ ก็จะไม่เท่าไหร่ เพราะว่างานประกวดส่วนใหญ่แล้วก็ ก็จะสัมภาษณ์ แต่ถ้าเป็นงานโชว์ไม้ ใส่ชื่อไม้ ใส่ชื่อไม้ แล้วก็เข้าสวน แล้วก็ไปอัปเดตราคา โอ้โห แต่ละคลิปใช้เวลาตัดต่อสามชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย ไม่ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเลยค่ะ นั่งตัดต่อวิดีโอนี่หมดเวลาไปแล้ววันหนึ่ง วันหนึ่งได้แค่สองคลิปนะคะ เราก็หมดแรงแล้ว นั่งอยู่โต๊ะอย่างเดียว เนี่ยถ้าจำหน่ายบอนจริงๆ เอาจริงนะคะ ไม่มีปัญญาแพ็ค ไม่มีเวลาแพ็คจริงๆ เพราะแลนอยู่คนเดียวไม่มีผู้ช่วย ถึงได้ตัดสินใจ ขายไม้ไปตั้งแต่แรกไม่เก็บไม้เลย YouTube ช่องอื่นเขาจะมีไม้เก็บนะคะ แต่แลนไม่มีไม้เก็บค่ะ ด้วยสาเหตุที่แลนพาเที่ยวไม่ไม่เก็บไม้นะคะ ที่จำหน่ายตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำช่อง YouTube มาเลย เพราะว่าเหตุผลนี้ค่ะ เราไม่มีเวลาแพ็ค เราแค่เวลาไปถ่ายไปถ่ายคลิปกลับมา แล้วก็มานั่งตัดต่อเนี่ย เวลาก็หมดไปแล้ว เพราะอีกวันหนึ่งเราก็ต้องออกไปถ่ายคลิปอีก เพราะเราอยู่คนเดียวค่ะ เราไม่มีผู้ช่วยเลย แล้วมันให้มานั่งแพ็คบอน มันมันเป็นอะไรที่แบบไม่มีเวลาทำค่ะ เราก็เลยตัดสินใจขายไม้ ไม่ได้ไม่ได้เก็บไม้เลย เราก็เลยไม่มีสวนบอนเหมือน YouTube ช่องอื่นๆ
YouTube ช่องอื่นๆนะคะเขาทำเขาทำช่องอ่ะเขามีเขามีสวนบอนกันหมดเลยนะยกเว้นแลนค่ะอย่างสวนน้องวิกเนี่ยก็คือ แม่ของน้องวิกให้ความเมตตาค่ะแม่ของน้องวิกเนี่ย รับซื้อบอนของแลนแลนทุกต้นเลย แต่แต่ก็จำหน่ายให้เขาราคาถูกๆนะบอนราคาราคาเป็นพันสองพันอย่างเงี้ยต้นหนึ่งนะราคาบางบางต้นนะราคาได้มาราคา สี่พัน บาทก็ขายให้แม่น้องวิกแค่สองร้อยห้าสิบบาท ตอนนั้นน่ะเวลาเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคาบอนยังได้อยู่ยังแพงอยู่แต่เราจะได้มาราคาเท่าไหร่ก็ช่างใครจะให้มาบอนราคาสูงขนาดไหนก็ช่างแต่เราส่งให้แม่น้องวิกสองร้อยห้าสิบบาททุกต้นเลย ทีนี้เราก็เลยไม่มีบอนเหลือ ไม่มีบอนเหลือสักต้นเลยแม่น้องวิกรับหมดเลยเอาไปหมดเลย บอนถูกบอนบอนแพงเราก็ส่งราคานี้ แต่ปัจจุบันเนี้ยบอนสีราคามันถูกแล้วถูกแล้วเราก็ไม่เอาเปรียบน้องเขาแล้วอีกอย่างอ่ะเราเสียดายไม้ด้วยค่ะอย่างอย่างอาจารย์ท่านให้มาเนี่ยเข้าสวนไหนเนี่ยอาจารย์ก็จะให้ลูกไม้ตัวเด็ดๆมา ทีนี้ เราจะไปให้น้องวิกราคาถูกราคาถูกกว่านี้ เราทำไม่ได้เราสงสารไม้เราเสียดายไม้และอีกอย่างเราก็สงสารน้องวิกด้วยที่น้องวิกจะต้องต้องมานั่งแบกภาระ เสร็จแล้วรอบนี้เราก็เลยตั้งใจที่จะเก็บไม้เอง แต่จริงๆแล้วเราไปให้น้องวิกก็ได้เนี่ยต้นละสามสิบบาทห้าสิบบาทก็ได้แต่เราไม่เอาอ่ะไม่เอาเราเสียดายไม้ ตอนนี้อยากเก็บไม้เองละ อยากเก็บไม้เองแล้วอยากจำหน่ายเองแล้ว เพราะว่าตอนนี้ถ้าถามว่าราคาบอนมันตกลงมามันมันจะไหวไหมแต่แต่อย่างที่บอกค่ะไม้ทุกต้นแลนก็ไม่ได้ซื้อมาหรอกก็คือเข้าสวนเข้าสวนแล้วก็สวนก็ ก็จะให้มา ให้มาแบ่งมาแบ่งปันมาเลี้ยงหรือว่าให้เป็นค่าน้ำมันมา อย่างเงี้ย เราก็เริ่มสะสมใหม่นี่เพิ่งจะเริ่มสะสมมาได้ได้สองเดือนเองนะไม้ที่มองเห็นอยู่เนี้ยตู้เนี้ย ตู้นี้เริ่มสะสมไม้มาสองเดือนได้จากสวนนั้นนิดสวนนี้หน่อยออกตลาดก็ได้มาบ้างก็เก็บสะสมเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้เดี๋ยวถ้าจะจำหน่ายเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะลงเบอร์โทรแลนให้ดีกว่า ถ้าจำหน่ายไม้เมื่อไหร่นะแล้วเราก็นัดรับกันดีไหมคะ นัดรับกันเพราะว่าแลนออกออกบ่อยอยู่แล้วก็วิ่งไปส่ง เอฟ ซี ได้นะถ้าหลายต้นอย่างเงี้ย สิบต้นขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็วิ่งไปส่งได้ อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆไม่มีไม่มีเวลาที่จะมานั่งแพ็คจริงๆค่ะอย่างที่บอกค่ะเวลาของแลนโอ้โห ไปถ่ายบอนกลับมา ก็หมดแรงนอนอีกวันหนึ่งนั่งตัดต่อวิดีโอ คลิปหนึ่งสามชั่วโมงวันหนึ่งได้แค่สองคลิปเต็มที่สามคลิปค่ะ วันหนึ่งเต็มที่สามคลิปก็หมดแรงละนั่งนานๆก็เมื่อยไม่ไหว เราก็อายุเริ่มจะ เขาเรียกว่าอะไรแซยิกเลยค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบต้นๆแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วนั่งนานๆค่ะ เดี๋ยวจะบอก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะจ่ายไม้ตอนไหน จริงๆแล้วตอนนี้ก็จำหน่ายแล้วได้แล้วล่ะ นัดรับ นัดรับได้นะ เอาไงดี จะให้ลงเบอร์โทรไหมคะ เดี๋ยว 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 เอฟ ซี คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิป ว่า ว่าเอายังไงดี แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะลงเบอร์โทรให้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ว่า ว่า เอฟ ซี อยากได้บอนสีของแลนแลนหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ ตามกันต่อเนาะ อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ